ไหนไหนไหนดูสิ วันนี้ลูกค้าส่งน้ำแบบไหน ส่งน้ำแบบ taste ดี ส่งน้ำแบบ taste ดีนะ มันต้อง less is more น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ ส่งคนเดียวพอ feel น้ำดื่มแบบโอมากาเสะ
คนบ้าที่ไหนส่งน้ำขวดเดียว
ลองคิดในมุมของน้ำดิ มึงอยู่รวมกันเป็นแพ็คอะมันรู้สึกโหลขนาดไหน
โอ๊ย ไม่ใช่ Taste ดีมันคือ Superior Taste Award จ้ะ
ไปแล้ว
ไปไหน เฮ้ยเฮ้ยไปไหน
ไปแล้ว
ไปไหน เฮ้ยปิดประตูด้วยดิ อะไรของมันวะ